โหเรียกว่าห่างหายเลยนะครับไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มานานแล้วนะครับสำหรับ ตาโอเวอร์ไทม์นะครับในช่องทางแพลตฟอร์ม YouTube เองนะครับก็จะเปิดหัวให้เลยนะครับเป็นศึกคอนคาเคฟโกลด์คัพนะครับรอบ ชิงชนะเลิศแล้วนะครับก็เป็นเจ้าภาพอย่างสหรัฐอเมริกานะครับจะเปิดสนาม NRG Stadium นะครับเจอกับเม็กซิโกครับ ผมพูดถึงนะสำหรับฟอร์มของสหรัฐอเมริกานะครับก่อนที่พวกเขาจะ เข้ารอบชิงพวกเขาก็ผ่านทีมที่ไม่ได้แข็งอะไรนะครับไม่ว่าจะ คอสตาริกาหรือชนะกัวเตมาลามา 2-1 นะครับสำหรับทางสหรัฐอเมริกานะครับ ของเม็กซิโกเองนะครับอันดับ 17 ของโลกนะครับปัจจุบันนี้นะครับผมว่าเรื่อง FIFA Ranking เนี่ยค่อนข้างสูสีกันนะครับส่วนเม็กซิโกเองครับพวกเขาผ่านเข้ารอบด้วยการชนะฮอนดูรัสมา 1-0 นะครับแล้วก่อนหน้านั้นชนะซาอุดิอาระเบียมานะครับเส้นทางค่อนข้างสดใสนะครับสำหรับเม็กซิโกเองแต่ว่าวันนี้เจอของจริงอย่างสหรัฐอเมริกา ผมว่าไม่ง่าย นะครับแล้วก็ตอนนี้ในสื่อต่างประเทศเขาก็มองมาที่ อเมริกาเนี่ยพอสมควรนะครับแม้ว่าเม็กซิโกจะเป็นทีมมาแบบดูเหนือกว่านะครับในเรื่องเรทตาชั่งก็ตาม นะครับแต่ผมยังมองว่าด้วยขุมกำลังนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยอัปเกรดนะครับนักเตะก็ได้ซึมซับจากทั่วยุโรปมาค่อนข้างเยอะนะครับมีนักเตะยุโรป ดังๆหลายๆคนเนี่ยเข้ามานะครับเรียกว่ามายกระดับให้กับพวกดาวรุ่งของอเมริกาก็ยกระดับขึ้นมาเยอะเลยนะครับ มองนะครับวันนี้ สหรัฐอเมริกาต้องการเป็นแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลของประเทศเขาโดยตรงเลยนะครับไม่ว่าจะด้วยเงื่อนไขอะไรนะครับผมมองว่าอเมริกาน่าจะดีกว่านะครับเม็กซิโกได้ความ สดจริงครับความเก๋าจริงแต่บางจังหวะครับก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับผมชอบความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับของสหรัฐอเมริกาครับคู่นี้ พิจารณาได้แล้วนะครับดูจากน้ำหนักแล้วอเมริกาทั้งใจครับ